ยังเหงาๆ หิมะมาตกโดนแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พักเบรกค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะกินบักส้ม เป็นอันมะม่วงน้ำปลาหวานไหมพี่น้องคะ น้ำปลาหวาน แต่ว่าสาวเดือนเติมปลาร้าเข้าไป เติมปลาร้านัวๆ เข้าไป คิดอยากกินบักส้ม คือทำงานก่อน มากินบักส้ม คิดอยากด้วย ก็มา หวาน หวานตา <laughs> ส้มจ้ะ ส้ม งานบ่ายๆ บ่าย 3 เป็นว่าหิวข้าวนะ มีแฮง มา กินแม่กันครับ ให้งานมันเมื่อยเนาะ บักส้มบักแซว ซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ น้ำปลาหวาน แล้วก็เติมพริกเข้าไป มันบ่ค่อยอันเผ็ด พริกกับปลาร้า ชูรสจักหน่อย แซ่บ ขาดบ่ได้ชูรส <laughs> บ่ คือเขาบ่ใส่ชูรส ครับ ยังเหงาๆ หิมะมาตกโดนแล้ว อากาศร้อน แดดดีค่ะ ช่วงนี้ แซ่บ บักม่วง มันดอกไม้ แพงกว่าบักหุ่งพุ้นเด้อพี่น้อง บางฤดูแล้ว แพงกว่าบักหุ่ง กิโลละ 25 ยูโร แพงกว่าข้าว <laughs> แพงกว่าข้าวพุ้นเด้อพี่น้อง <laughs> อีหลี บ่ได้เว้าโพด ข้าวมันหาง่ายเนาะ บักม่วงมันหายากเลยพี่น้อง เพราะว่ามันมีระยะบักม่วง มีต้นบักม่วงอยู่บ้านเฮาล่ะ บ้านเฮาซั่นหลาย บางคนขายบ่ออกเนาะ บางสวนเนาะ เก็บถิ่ม เก็บถิ่ม อันนี้มาจากประเทศใดบ่ น้ำดอกไม้ มันของไทยบ่บุ ก็แซ่บนะ เขากัน เต็มเลย ส้มอ่างคน กรอบ กรอบดีอะ สด มันสดมันกรอบเนี่ย ร้านโดนก็จะเหนียว <laughs> มันโดนได้กินส้มอ่าง บ่พ้อ บางเทื่อก็พ้อ บางเทื่อก็บ่พ้อ คำนี้ไปแล้ว